สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะลับมีดนะครับเป็นมีด ที่ใช้ในงานสวนนะครับ มีดทรงคัตติ้งแบบนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาใช้ก็นานแล้วนะครับเล่มนี้ มีสนิมบ้างใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างก็เกิดสนิม ด้ามก็รู้สึกว่าจะมีรอยร้าว ครับ มีดคัตติ้งที่ซื้อมาจากช่าง ช่างอะไรไม่แน่ใจเขาตอกไว้ตรงนี้ จำไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ทางแถวโซนนครพนมนะครับ หินที่จะใช้ก็จะเป็นหิน ตราตานะครับวันนี้ เป็นหินที่ขนาด กว้างสามนิ้วยาวแปดนิ้วนะครับหนาก็ ประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ก้อนนี้ เขาจะบอกขนาดไว้ ตรงนี้นะครับบอกขนาดตรงนี้ แปดคูณสามคูณหนึ่ง นะครับ เป็นหินที่มีขายทั่วไปในตลาดบ้านเรานะครับ ตามร้านวัสดุ ที่เป็นฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตามออนไลน์นะครับก็มีเยอะนะครับก่อนใช้ควรแช่น้ำก่อนนะอย่างน้อยห้านาทีนะครับ แช่น้ำประมาณห้านาที เพราะว่าให้หินมันได้ดูดซับน้ำซะก่อนเพราะว่าหินพวกนี้เป็นหินที่ผลิตจาก ซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับมันต้องอาศัยการ แช่น้ำระดับหนึ่งก่อนก่อนที่จะใช้งานถ้าหากว่าเราไม่แช่น้ำนะครับมันก็จะแห้ง เวลาที่เราใช้งานไปนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับมันก็จะเป็นแห้งๆเพราะฉะนั้นควรแช่น้ำก่อน ผมจะใช้ด้าน ใช้ด้านหยาบ จะมีด้านหยาบอยู่ประมาณนี้นะครับด้านหยาบกับด้านละเอียด ครับประมาณนี้ ก็ตามที่ผมลองใช้ดูก็โอเคนะครับมันจะแข็งกว่าหินตรา หัวคนป่านะครับความแข็งแข็งกว่าหัวคนป่า แต่ว่าเวลาเราลับมันก็ไม่ได้ลื่นนะครับมันก็กินเหล็กอยู่แต่ก็ความแข็งนะครับ มันก็จะทำให้การลับมันก็จะคนละแบบกับการลับหัวด้วยหัวคนป่านะครับ ผมจะใช้ด้านหยาบในการตั้งคมก่อน นะครับ นะครับเป็นสนิมนะครับเป็นสนิมบางส่วน ที่จริงสนิมนี่จะให้ดีนี่เราต้องใช้ กระดาษทรายเบอร์สักประมาณ สี่ร้อยนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยขัด กัดสนิมออกไปก่อนเพราะว่าเวลาที่เราลับนะครับมันจะ เราจะลับเฉพาะส่วนที่เป็นคม ส่วนที่เป็น ที่ไม่ใช่คมมันจะไม่โดนลับนะครับเพราะฉะนั้น พวกสนิมเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ในส่วนที่ อ่าไม่ใช่คมนะครับ ลามไปถึงคมด้วยนะครับแต่ว่ามีบางส่วนที่มันขึ้นอยู่ตามแก้มคม ที่เป็นสูงๆขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีดเราเป็นสนิมนะครับก็แนะนำว่าให้กระดาษทรายใช้กระดาษทราย เบอร์สักสี่ร้อยนะครับเบอร์สี่ร้อยกริต ขออภัยครับ นี่เราขัดสนิมเอาไว้ก่อนถ้ามีสนิมนะครับถ้ามีมีสนิม บางทีมีดที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเราเก็บไว้ ไม่ค่อยได้ใช้งานสนิมมันก็จะขึ้นนะครับ ถ้าสนิมมันขึ้นแล้วก็ ใช้กระดาษทรายขัดก่อน นะครับก็ เพื่อให้สนิมมัน ได้ออกไปจากมีดของเราก่อนมันจะได้ดูสะอาดขึ้น ครับ ผมขัดสนิมออกไปแล้ว นะครับก็จะดูมีดที่เราดู สะอาดตาขึ้น เพราะว่าตอนแรกมันเป็นสนิมอยู่ แต่ตัวนี้ไม่เป็นสนิม แล้วก็ส่วนปลายก็เป็นสนิม เมื่อขัดสนิมออกไปแล้วเราก็ลับต่อนะครับ ลับด้วยด้านหยาบก่อนเพื่อเป็นการตั้งคม เวลาที่เราลับเราก็พยายามรักษาองศาคมไว้นะครับเพื่อไม่ให้ แก้มคมของเรามัน เพี้ยนมากจนเกินไปนะครับก็จะได้แนวองศาคมที่สวยงาม หินที่มีความแข็งนะครับมันจะโคลนไม่เยอะมันมีโคลนนะครับแต่ว่าไม่เยอะ โคลนจะออกมาแต่ก็ไม่ได้เยอะมากถ้าเป็นตราหัวคนป่าในโคลนมันก็ค่อนข้างจะเยอะเวลาที่เราลับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราลับด้วยด้าน ด้านหยาบนะครับ เพื่อเป็นการตั้งคม ก่อนนะครับ ตรงไหนที่มันเราลับไปแล้วมัน บางทีการที่เราลับมือเราไม่นิ่งด้วยมีดมันเล่มใหญ่นะครับ มือเราจะ ไม่ค่อยนิ่ง มันก็จะเกิด แก้มคมที่ไม่สวยนะครับ คือมันไม่สม่ำเสมอของแก้มคม เราก็อาจจะใช้กระดาษทรายมา ขัดแต่งเพิ่มนะครับ ตรงไหนที่มัน ไม่สวยนะครับ มันก็จะแต่งเพิ่มได้ระดับหนึ่ง ต่อไปก็จะลับต่อด้วยด้านด้านละเอียดนะครับ ส่วนมากคนเรานะครับเห็นใช้กัน ชาวบ้านเราเห็นใช้กันส่วนมากจะใช้ ด้านละเอียดเป็นส่วนมากนะครับ จะไม่ค่อยลับด้วยด้านหยาบกัน แต่ถ้าหากว่ามีดมัน สึกมากๆ คมมันเสียมากๆนะครับ เราก็ควรจะใช้ด้านหยาบในการตั้งคมมีดก่อนนะครับ เพื่อให้ ง่ายต่อการลับด้วยด้านละเอียดต่อไป โคนออกนะครับ แต่ว่าจะไม่เยอะ เป็นหินที่ ค่อนข้างจะมีความแข็ง เพราะฉะนั้นโคนมันจะไม่เยอะ ถ้าหากว่า คมมีดของเรามัน สึกมาเยอะเราก็มารับด้วยด้านละเอียดได้เลยนะครับไม่ต้องไปตั้งคมด้วยด้านหยาบก็ได้นะครับด้านหยาบจะใช้ในกรณีที่มีการตั้งคมมีด ที่มันมีความสึกมากๆนะครับ แต่หลายๆคนก็จะใช้ด้านละเอียดอย่างเดียวนะครับก็จะเหลือด้านหยาบแล้วก็ทิ้งไปเลยก็มีบางคน ไม่ค่อยได้ใช้ด้านหยาบเพราะว่าด้านหยาบเวลารับมันจะ มีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะแข็งมาก โดยมีดที่เล่มใหญ่มันก็จะรับ ค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะครับ เพราะความคม คมของมีดมันยาว เราต้องประคับประคองมีดให้ มีความสม่ำเสมอกัน แต่ว่าแก้มคมมันจะไม่เสมอนะครับมีดพวกนี้เขาตีมาในบางที เขาตีมันจะมีส่วนที่หนาและบางไม่เท่ากันนะครับในส่วนของคม เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับแก้มคมมันจะไม่ได้ตรงสักทีเดียวนะครับ มันจะมีเว้าๆแหว่งๆบ้าง เวลาที่เรารับ ตามความหนาของคม มีดเล่มนี้ผมก็จะใช้เวลาที่ผมกลับบ้านนอกนะครับก็ ไปอยู่ในสวนนะครับก็จะใช้มีดเล่มนี้ในการ แต่งกิ่งไม้ตัดกิ่งไม้นะครับ เนี่ยส่วนไหนที่ไม่เราส่วนไหนที่เรา รับแล้วมัน มือเราไม่สม่ำเสมอนะครับมันทำให้ มีรอยที่เกินขึ้นมาจากแก้มคม ส่วนที่ควรจะเป็นคมนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัด ปรับแต่งนะครับ กระดาษทรายขัดปรับแต่งเพื่อลบรอยที่มันเป็นรอย มันก็จะทำให้มีดเราดูดีขึ้น นะครับ นี่แป๊บเดียวโอ้เกือบโดน เกือบโดนไปแล้วนะครับเนี่ย เร็วมาก นี่คมใช้ได้ละ อีกนิดนึงนะครับอีกนึง เล่นกับมีดนี่ต้องระมัดระวังนะครับต้องซื้อพลาสเตอร์ปิดแผลมาเก็บไว้ ในเหตุฉุกเฉินนะครับแล้วก็ต้องได้ใช้ บ่อยครั้งนะครับต้องได้ใช้ ตอนนี้ก็ สำหรับมีดที่ใช้ในการ ฟันไม้นะครับตัดไม้ตัดกิ่งไม้ตัด ลำไม้ ใช้เพียงแค่หินสังเคราะห์ก็เพียงพอนะครับ อันนี้คือเราใช้งานจริง เราไม่ได้รับเพื่อโชว์คมมีดนะครับแล้วก็ ใช้ หินที่เป็นหินสังเคราะห์บ้านเราก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว ในการใช้งานจริงนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะรับให้คมมัน คมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะโชว์คมมีด เราก็อาจจะต้องไปหาหินที่เป็นหินโคลนนะครับหินโคลน มาใช้ในการรับเพิ่ม ส่วนหินโคลนนั้นผมแนะนำเป็นหินโคลนแถวภาคใต้นะครับจะมีอยู่หลายจังหวัดที่มีหินโคลนขายอยู่ ลองไปหาดูเพราะว่าหินโคลนภาคใต้มันจะไม่แข็งมาก ภาคเหนือก็จะมีหินโคลนเหมือนกันแต่ไม่ค่อยสวยนะครับความละเอียดก็ประมาณสองหรือสามพันเกรดหินโคลนภาคเหนือ แต่มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าภาคใต้ถ้าเจอแหล่งดีๆก็จะได้หินโคลนที่ค่อนข้างจะสวยงาม เนื้อสวยงามนะครับ แล้วก็หินโคลนอีกแหล่งหนึ่งก็คือหินโคลน โคลนดำเมืองเลยนะครับแต่จะแข็งมาก เมื่อมันแข็งมากก็จะรับยาก ถ้าเป็นหินโคลนภาคใต้จะไม่แข็งมากมันจะรับมีดได้ค่อนข้างจะง่าย เรามาใช้รับต่อจากหินสังเคราะห์ที่เรารับเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะได้คมที่มากขึ้นก็ได้ใช้ หินโคลน มารับต่อ เนี่ยที่จริงใช้ได้แล้วนะครับประมาณนี้ ถามว่ากรีดกระดาษได้ไหม มันก็จะติดติดอยู่บ้าง ตามที่ผมเอามือสัมผัสดู นะครับ มันคมแล้วสำหรับงานฟันนะครับงานฟันไม้ฟันอะไรนี่ ใช้ได้แล้ว นะครับ หลังจากรับเสร็จผมก็จะ ทำความสะอาดหน้าหินนะครับ เป็นการทำความสะอาดหน้าหินแล้วก็ปรับแต่ง ระนาบหินไว้ ก่อนที่จะ เก็บนะครับ เวลาที่เราใช้ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมา ปรับหน้าใหม่ อันนี้คือความคมเดี๋ยวผมจะลองกรีดกระดาษให้ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถกรีดได้ไหม อันนี้ก็ ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่า หินในระดับนี้บางที การกรีดกระดาษมันก็อาจจะไม่ได้ลื่นสักเดียว เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวหากระดาษก่อน ลองกรีดกระดาษดู นะครับกรีดได้แต่ว่าไม่ได้ลื่นสักทีเดียวจะมีเกาะ ครับ จะมีเกาะคมมีดบ้างในบางจุด นะครับเพราะว่าความละเอียดของหินมันก็อยู่ที่ ถ้าด้านหยาบมันจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ กริดนะครับถ้าด้านละเอียดจะเป็นสองร้อยสี่สิบกริด ถ้าเป็นหินญี่ปุ่นนะครับระดับไม่เกินหกห้าหกร้อยเนี่ยถือว่าเป็นหินหยาบอยู่นะครับ ถือว่าเป็นหินหยาบ เดี๋ยว ถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากจะ รับต่อด้วย หิน ที่เป็นพวกหินโคลนนะครับ อาจจะใช้ หนังสะบัดมีดมาเก็บเกสรคมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันตามความคิดเห็นผม เพราะว่าหนังสะบัดมีดนี่ช่วยได้ ได้เยอะได้เยอะ เยอะพอสมควรครับ อ่าก็คือเราจะฉาบทาด้วย ตัวสารสารขัดเงาก่อน เพื่อให้มันได้เก็บเกสรคมแล้วก็ทำคมมีดของเราให้มัน มีความ เนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราไม่ ไม่มีหินที่ละเอียด มากกว่านี้นะครับ ที่จะใช้ในการรับต่อจากหินสังเคราะห์ เราก็อาจจะใช้ ใช้หนังสะบัดมีดนะครับ หนังฟอกฝาด มาใช้ในการ เก็บเกสรคม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรีดกระดาษดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ผลที่ได้จะเป็นยังไง จะต่างจากเมื่อกี้ไหม เดี๋ยวลองดู นะครับ จะมีความ เลื่อน มีความเลื่อนของคมมากยิ่งขึ้น นะครับ มันจะมีติดอยู่บ้างในบางจุด ที่มันอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ตามดอะไรอยู่นะครับ อันนี้คือ คมที่ได้นะครับ จากการลับด้วย หินตราตานะครับ ตราตาที่มีขายอยู่ตามร้านต่างๆนะครับ ในประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็น ร้านพวกขายอุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์ พวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ทั่วๆไปนะครับ ตามบ้านเรา ลองหาดู คมมีดมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับ จะเห็นว่า นะครับ เพราะว่าการตีมีดของช่าง เขาไล่คมได้ไม่ค่อยสม่ำเสมอ ตรงที่มัน บางมันก็จะบุ๋มเข้าไป ตัวที่มันหนามันก็จะถูก หินกินนะครับ มันก็จะเป็น โค้งขึ้นนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ คล้ายๆกัน อันนี้เราก็รับใช้งานนะครับ เราจะไม่ซีเรียสในเรื่องของความงามมากมายนักนะครับ เพราะว่าเราเก็บไว้ใช้งาน ถ้าไม่ใช้งานนะครับ เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะเราซื้อมาเพื่อใช้งาน โดยธรรมดาปกติการใช้งานมันก็ต้องมีรอยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ซีเรียสนะครับในการ ที่มันมีรอยบ้าง นะครับ มีดที่เราซื้อมาใช้ ก็โอเคครับสำหรับในการลับมีดในวันนี้นะครับ ลับมีดด้วยหินตราตานะครับ เป็นมีดคัตติ้งนะครับ มีด เดินป่า มีดทำสวนนะครับ ตัดกิ่งไม้ในสวนของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ